ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง2ของรายการตีฆ้องร้องข่าวช่วงนี้จะไปดูภารกิจของแต่ละเขตกันนะครับไปเริ่มกันที่เขตบางคอแหลมในการตรวจเยี่ยมชุมชนครับ
ค่ะ
สำหรับเขตบางคอแหลมนะฮะโดยทางคุณเรืองเดชพงษ์จันทระโอผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมครับพร้อมด้วยเจ้าที่ตรวจเยี่ยมชุมชนศาลเจ้าแดงตามโครงการทางเดินหน้ามองพร้อมรณรงค์นะครับเคาะประตูบ้านต้านยาเสพติดมอบคู่มือการสุขาภิบาลอาหารในสถานที่สะสมอาหารครับมีการทำความสะอาดและก็แก้ปัญหาทางเดินไฟฟ้าทางเดินชำรุดครับและปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือภาพที่ประมวลมาสำหรับเขตบางคอแหลมครับ
ค่ะ ไปต่อเนื่องกันที่เขตพญาไทกันบ้างนะคะมีการจัดเก็บเรื่องของเศษวัสดุนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตค่ะคุณทวีศักดิ์ผลิตาสิทธินะคะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตพญาไทมอบหมายให้นางสวลักษณ์ผงทองหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดค่ะจัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดชุดเร่งด่วนไปปฏิบัติหน้าที่จัดเก็บเศษวัสดุกิ่งไม้ที่ประชาชนนั้นลักลอบนำมากองทิ้งไว้ริมทางเท้าแล้วก็ริมถนนพระราม 6 ถนนกำแพงเพชร 5 ซอยโพแก้วซอยอารี 4 เหนือซอยพหลโยธิน 11 พหลโยธิน 14 ข้างโรงเรียนรุจิเสรีและซอยอินธรรมระ 4 ค่ะ
ไปต่อกันที่เขตยานาวาในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชนครับ สำหรับเขตยานาวาโดยทางคุณนะครับผมผู้อำนวยการเขตเนี่ยมอบหมายให้กับคุณณภาคบุญเงินหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยเจ้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนนั้นลงพื้นที่ชุมชนสันสุขเพื่อตรวจเยี่ยมและก็รับฟังปัญหาภายในชุมชนพร้อมทั้งตรวจดูช่องระบายน้ำบริเวณชุมชนครับเพื่อพร้อมรับปัญหาน้ำที่กำลังรอการระบายในฤดูฝนนี้ด้วยนะครับ
ต่อเนื่องจากเขตยานนาวานะคะไปกันที่อีกหนึ่งเขตค่ะพาไปเขตลาดพร้าวค่ะมีการตรวจเยี่ยมการสร้างเขื่อนนะคะผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวค่ะคุณสุทินวิไกกิจผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตและหัวหน้าฝ่ายโยธาหัวหน้าฝ่ายเทศกิจหัวหน้ากลุ่มงานระบายน้ำพร้อมกับทางด้านของคุณจุมพลสำเภาพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะตรวจเยี่ยมการสร้างเขื่อนคลองเสือน้อยจุดติดตั้งเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องระบายน้ำร่วมกันตรวจหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังรอระบายและการแก้ไขปัญหาการระบายน้ำค่ะจุดนี้ก็ไปกันที่ริมคลองเสือน้อยนะคะหลังชุมชนหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการหนึ่งของเขตลาดพร้าวค่ะ
ไปต่อกันที่เขตพญาไทในการตรวจจุดวิกฤตน้ำท่วมครับทางสำนักงานเขตพญาไทโดยทางคุณทวีศักดิ์ผลิตาสิทธิ์ครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพญาไทนะฮะและพลโทโชติพลจันอยู่ครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตพญาไทครับลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะฮะตรวจเยี่ยมชุมชนนะครับแล้วก็ตรวจจุดวิกฤตน้ำท่วมในชุมชนอินทามระ 29 แยก 4 เพื่อรับทราบสภาพปัญหาน้ำท่วมจาก ทางนายทองสุขบุญมั่นวิพัฒน์ครับเป็นประธานชุมชนอินทามระ 29 แยก 4 ครับ
ไปปิดท้ายกันที่เขตปทุมวันนะคะทำการระบายน้ำค่ะท่านผู้อำนวยการเขตนะคะก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วหรือว่าหน่วยเบสฝ่ายโยธาไปร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ทหารค่ะทำการระบายน้ำเนื่องจากว่าฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมขังบริเวณของถนนจารุเมืองที่เขตปทุมวันโดยมีทั้งเศษขยะไปอุดตันท่อระบายน้ำก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังนะคะนอกจากนี้ยังไปอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้เกิดความคล่องตัวซึ่งผลการปฏิบัติงานทั่วไปเนี่ยเรียบร้อยดีสภาพผิวการจราจรกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ
จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ เรื่องของแต่ละเขตนั้นเป็นการลงพื้นที่เพื่อจะดูปัญหาน้ำที่กำลังขังหรือว่ารอการระบายหรือว่าเป็นการตรวจจุดเสี่ยงน้ำท่วมเพื่อจะได้รองรับได้ทันเวลาที่มีฝนตกหนักนะครับและนี่เป็นเรื่องราวของแต่ละเขตในเบรกที่2ครับพักสักครู่ช่วงหน้าเราจะไปดูภารกิจของพี่ฮีโร่ในเบรกที่3กันสักครู่เดียวครับ
ค่ะ